รางวัลอะไรลูก
อ่ะ
รางวัลผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมค่ะ
ยืนตรงๆลูก
อ๋อ
เออ
เป็นมายังไงถึงแบบว่าเออเราถึงได้แบบได้
เป็นศิลปินศิลปินอินดี้ยอดเยี่ยม
อ่าฮะ
ใช่ใช่
จริงๆเราแบบช่วยบำเพ็ญประโยชน์อะไรยังไงบ้างไหมที่ผ่านมา
มีค่ะมีค่ะต่อสังคมเนี่ยคือชอบมากงานสังคมใช
ส่วนมากกิจกรรมหลักๆที่ที่ทำคืออะไร
่ หลักๆก็ช่วยน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมก็คือถ้ามีโอกาสก็คือช่วยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะทำเนี่ย
แต่ตอนนี้เหมือนเหมือนต้องช่วยตัวเองก่อน
อ่ะ
หลังผ่านเหตุการณ์
<laughs> ค่ะ
เหตุการณ์
เออเหตุการณ์ระทึกเล่าให้ฟังนิดนึง
เล่าให้ฟังนิดนึง เกิดอะไรขึ้นคะวันนั้นคอนเสิร์ตเรา
ที่โดนกระสุน
อ๋อ
อะไรยังไง
คือเป็นคือเป็นช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าเราถ่าย เอ็ม วี ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เหมือนผับเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาน่าจะมีเหตุการณ์อะไรไม่รู้ในร้านนะคะ แล้วก็เหมือนกาดเขาไล่ไล่ยิงอะไรหนูก็ไม่ไม่ทราบเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ แต่ว่าทราบแค่ว่าตอนที่เรากำลังกลับรถน่ะ
อืม
มีเขาไล่ยิงกันมาพอดี
คือเราถ่าย เอ็ม วี ในร้านอาหาร
ถ่ายเสร็จแล้วค่ะแล้วก็กินข้าวใช่ใช่ค่ะ
ถ่ายเสร็จแล้วกำลังจะกลับอ่า
แล้วทีนี้โชคดีที่เขายิงมาไกลแล้วก็กระสุนน่าจะลงที่พื้นก่อนแล้วค่อยกระเด็นมาโดนรถ
มันเฉียดเฉียดแบบ
ใช่
ระยะไหนประมาณไหนคะ
ตำแหน่งที่มันลงรถเรา
ไกลอยู่นะคะไกลอยู่ประมาณห้าสิบเมตรได้แต่ว่าแต่ว่าได้ยินเสียงดังมาก
อ่า
ลงโดนรถตรงไหน
โดนข้างรถค่ะหลังหลังอยู่เบาะหลัง
ว้า เบาะหลังแต่ตรงนั้นไม่มีคนนั่ง
ตรงหนูนั่งตรงไหนอามนั่งตรงไหน
มีค่ะนั่งทุกคนเลยในรถคือแบบเตรียมตัวคือหมอบหมอบเต็มที่
แล้วณวินาทีนั้นมันกลัวยังไงบ้างไหม
ใช่ กลัวมากแต่ว่าคือในใจเราก็คิดว่าเราต้องมีของดีแหละใช่สิ่งศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ว่าในในอีกแง่มุมหนึ่งคือเขายิงมาไกล
อ่า เออตอนนั้น
เรียกว่าเฉียดตายได้ไหมคะ
ใช่ เฉียดตายได้เลยค่ะ
เออ ตอนนั้นนึกท่องอะไรอยู่
ในใจ
ไม่ได้ท่องอะไรคือแต่ว่าพี่ที่เป็นผู้กำกับอะค่ะเขาเขาโทรมาเขาบอกว่าให้รีบกลับห้องนะมีมีเขาไล่ยิงกัน
อ่าอ่า อ่า
ตรงถนนที่เราไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าโดนรถหนูแล้วพี่ใช่
อืม เออ เออเออ
ใช่ค่ะ
เสียขวัญ
ตอนนั้น
เสียขวัญ
ขนาดไหนขนาดไหน
ก็ตกใจมากค่ะแต่ว่าเราเราก็แบบว่าอืมดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรเลย
อืม
ใช่ค่ะ
หลายคนแบบว่าพกของขลังอะไรหรือเปล่า
เออ
ก็มีบ้างค่ะ
เออ
หลายหลวงพ่อเหมือนกัน ใช่ค่ะ
บอกสักหลวงพ่อหนึ่งได้ไหม
เออ เออ
เยอะเยอะเลยค่ะเยอะเยอะมาก
อืม
พก
พอหลัง
ใช่
ติดตัวหรือยังไงคะ
หลังเหตุการณ์ไปก็คือยกขึ้นมาเลยไหมคะหรือว่ายังไง
อุ้ยยิ่งยิ่งหลังเหตุการณ์ยิ่งพกเยอะกว่าเดิมนะคะใช่ค่ะ
เออ
เวลาเราจะเดินทางไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยเรามีการแบบบอกกล่าวอะไรอย่างเงี้ยไหม
บอกกล่าวบอกกล่าวแม่ย่านาง
อืม
บอกกล่าวปู่พญานาคปู่ศรีสุโธแล้วก็บอก บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้คุ้มครองลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยใช่
หลังจากเหตุการณ์นั้นได้ไปทำบุญอะไรไหม
ทำค่ะ
อืม
ทำชุดใหญ่ไหมคะเออ
สะเดาะเคราะห์ครั้งใหญ่เลยไหมคะ
ไปทอดทอดกฐิน
อ่ะ
ใช่ที่วัด วัดหลวงพ่อรวยค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
อืม
ก็คือแกสะดวกเคราะห์เลย
ใช่ค่ะคือส่วนตัวเราไม่ได้คิดว่าเราจะสะเดาะเคราะห์อะไรแต่เราอะตั้งใจไปทำบุญอยู่แล้วคือก่อนหน้านี้ตั้งใจไปทำบุญอยู่แล้วใช่ค่ะ
อายุอามอาม เออ
ยี่สิบเอ็ดบริบูรณ์ค่ะ
ยังไม่เป็น ยังยังไม่ถึง
หลายปี
ใกล้แล้ว
เออ
ค่ะ
จริงๆเวลาเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยเรากังวลมากแค่ไหนเวลาเราต้องเดินทางตลอดมันหลายอย่างเนาะอุบัติเหตุบ้างหรือว่าอะไรที่ไม่คาดคิดบ้าง
ก็เราก็กังวลบ้างแต่ว่าคือที่หลักๆเลยเราต้อง save คนขับรถค่ะ
อืม
คนขับรถเนี่ยสำคัญคือหนูจะมีคนขับรถสองคนไว้เปลี่ยน
อืม
ขับกลางคืนกับตอนกลางวัน
อืม
ใช่
จริงๆเหตุการณ์นั้นเราได้ไปแจ้งความหรือต้องไปร้องเรียนอะไรยังไงไหมเพราะว่าเราโดน
ไม่ได้แจ้งคือลูกกระสุนมันแค่เฉียดๆรถมันไม่ได้ถึงกับร้ายแรงถึงขั้นแบบทะลุเข้ามาโดนใครอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็ไม่ทราบด้วยว่าใครเป็นคนยิง
อืม
ใช่เราเราก็เราก็มองโลกในแง่ดีว่าอ่าแค่ไม่มีใครเป็นอะไรก็ก็ดีมากแล้ว
หลังจากนั้นมีเจ้าหน้าที่เขาแจ้งอะไรไหมคะว่ามันเกิดเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออติดต่ออะไรยังไงไหม
ไม่ไม่ไม่มีค่ะไม่มี
อืม แต่พอข่าวออกไปแฟนๆเราตกใจเยอะเหมือนกันเนาะ
ตกใจค่ะใช่
เพราะว่าคนคิดว่าแบบอืมเราโดน
<laughs> ใช่ค่ะใช่
เออเขาเข้ามาถามยังไงบ้างอะ
ก็หลักๆแฟนๆก็บอกว่าอ่ะ อีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเหตุการณ์ก็เหมือนเหมือนก็มีบ่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็เหมือนเขาทะเลาะกันทั่วไปใช่เหมือนเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
แต่ครั้งนี้มันจะหนักหน่อยตรงที่มีปงมีปืน
หนักหน่อย ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถือเป็นคราวเคราะห์ไป
ใช่แต่ตอนนั้นคือความรู้สึกเราไม่ได้คิดว่าเป็นเสียงปืนคิดว่าน่าเป็นเป็นเสียงเหมือนเขา เหมือนเขาเบิ้ลรถอะไรอย่างเงี้ยคิดเราก็มองโลกในแง่ดีแต่ว่าคือพี่ๆในรถก็คิดว่าใช่แหละใช่ยังไงก็ใช่หนูคิดว่าไม่ใช่
อืม
อยู่ในรถกี่คนคะตอนนั้น
ใช่ อยู่ในรถประมาณหกเจ็ดคน
เป็นรถ
รถ Fortuner ค่ะ
อืม อ่ะน้องอามถามเรื่องความสวยความงามค่ะ
ความสวยความงามค่ะ
เข้าที่แล้วเรียบร้อยสวยเป๊ะ
ทุกอย่างทั้งบนและตรงกลาง
ค่ะคือจริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าถ้าจะให้ดีคือต้องรอหกเดือนแต่ผ่านไปแล้วสองเดือนก็เริ่มเข้าที่
อ่า เออ เออเออ
เรียบร้อยแล้ว
พอใจหรือยังคะตอนนี้
พอใจ
พอใจมาก
วันนี้วันนี้ใส่ชุดแล้วมันดูเต็มอิ่มนะคะ
เออ
ก็ ก็ยังได้เย็บอยู่นะคะ ก็ยังได้เย็บอยู่
เอาเอาอะไรอีกไหมคะเพิ่มอะไรตรงไหนอีกไหมคะ
อุ้ยเยอะแล้วค่ะแม่
เออคือปิดจ็อบตรงนี้แล้วเหรอหรือ
ไม่ทำแล้วเนาะ ไม่เอาแล้ว
คือถามว่าตอนเนี้ยคือเรามันมันเยอะไปหมดไม่ว่าจะเป็นจมูกตาแล้วก็หน้าอกหน้าใจใช่ก็มันไม่มีอะไรต้องเพิ่มเติมแล้วอะ
ว่ายังไง เออ อ่ะ อ่า
แฟนๆว่ายังไงบ้างไหมคะกับลุคใหม่
ใช่ แฟนๆก็บอกว่าพอแล้วพอแล้ว
ปรามปราม
สำหรับอาร์มรู้สึกว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเรายังคะ
ใช่ ก็เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะแม่เราไม่ได้คิดว่าเราเราที่สุดแล้วเรายังจะ
อืม เออ
หมายถึงว่าอาจจะมีทำอะไรอย่างอื่น
ทำเพิ่มอีก
แสดงว่าเล็งอยู่ใช่ไหมเนี่ยเออเล็ง
เล่นอยู่
ไม่
อยู่ใช่ไหม
รอเวลา
คือตอนนี้ยังไม่ได้คิดค่ะใช่ใช่ใช่
เออ
อันนี้ถือว่าพอใจอย่างตัวเองต้องการเลยไหม
พอใจแล้วค่ะ